สาม
ค่ะ มะเดื่อดกมากๆเลยนะคะ พอดีเราผ่านมาเราจะเข้าอำเภอพอดีนะคะ ไปด้านนี้ เราก็เลยมาเจอมะเดื่อตกใจดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเยอะมากๆเลยนะคะ คุณพี่ดูสิเต็มไปหมดเลยนะคะ ประโยชน์มากมายเลยนะคะ ขอให้ดูไปก่อนนะคะมะเดื่อเยอะมากๆเลยค่ะ อย่าเร็วนะ มะเดื่อมีประโยชน์มากนะคะ มะเดื่อตรงนี้นะคะ เราผ่านไปผ่านมาเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆไม่รู้เหมือนกันว่ามันดกจริงๆเลยนะคะ ดกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกประโยชน์มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะเพื่อนๆนะคะ มีประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะประโยชน์เยอะนะคะ เอ่อมะเดื่อนะคะบำรุงกระดูกและฟันนะคะ เพราะมีแคลเซียมสูงกว่าปลาถึงสองเท่านะคะเพื่อนๆช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้นะคะ บำรุงสายตาและการมองเห็นนะคะ เอ่อเพราะวิตามินเอสูงอาหารช่วยลดน้ำหนักได้นะคะพอเราทานมะเดื่อก็สามารถที่จะช่วยลดน้ำหนักได้นะคะเพื่อนๆพลังงานสูงในขณะที่แคลต่ำนะคะ พลังงานสูงแคลต่ำนะคะ และปราศจากไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ ทานแล้วอยู่ท้องได้นานนะคะเพื่อนๆทานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทานสุกหรือทานดิบก็ได้นะคะ เมนูอาจจะแตกต่างกันไปนะคะช่วยลด <clears throat> เบาหวานได้ด้วยค่ะ ช่วยเรื่องลด โรคเบาหวานนะคะควบคุมน้ำตาลในเลือดให้ต่ำลงได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะ นะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมทาน ถ้าบ้านไหนมีก็ขอให้อนุรักษ์ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าประโยชน์เยอะจริงๆนะคะ มะเดื่อประโยชน์เยอะมากนะคะ <clears throat> มะเดื่อนี้นะคะเอ่อ ดั้งเดิมของเขาจะอยู่เขตอะไรนะคะคุณพี่
ตะวันออกกลางค่ะ
จะอยู่แถวตะวันออกกลางนะคะแล้วก็มา อินเดียศรีลังกานะคะ ตะวันออกกลางก็จะมีประเทศอะไรบ้างคะคุณพี่
พวกซาอุ พวกอิสราเอล
ซาอุดิอาระเบียนะคะต้นกำเนิดของเขามาจากฝั่งนู้นเลยนะคะ
เออ
มาจากอิสราเอลนะคะตะวันออกกลางอะค่ะ นะคะ นะคะแล้วก็อินเดียศรีลังกานะคะ แล้วก็อิสราเอลแล้วมีประเทศอะไรอีกบ้างคะคุณพี่ดูไบได้ไหม
ได้ค่ะ
ค่ะอาหรับอิมิเรตดูไบอาหรับอิมิเรตก็ได้ใช่ไหมคะคุณพี่แล้วก็
เออ ค่ะอา
แสดงว่า เขาจะคล้ายๆกันกับ ต้นอะไรนะคะที่เหลืองๆอ่ะที่กินหวานๆอ่ะ ที่เขากำลังฮอตฮิตอยู่กิโลละร้อยห้าสิบบาทที่เราซื้อมากิน ที่เป็นน้ำหนามอะค่ะ
อืม
วันนั้นป้าพัดซื้อมาให้เรากินนะพันอะไรนะ ลูกอะไรนะที่ไปวาปีกลับมาวันนั้นน่ะ
อืม
เขาเรียกอะไร อ่าอิงทผาลัมค่ะขอโทษค่ะนึกออกแล้ว
อินทผ
ค่ะแสดงว่าเขาชอบอ่าอิงท
ลัม
อิงทผาลัมอินทผาลัมนะคะแสดงว่าเขาชอบแบบนั้นก็คืออยู่ทางตะวันออกกลางเหมือนกันนะคะ นะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวจะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะประโยชน์ข้อที่หนึ่งคือบำรุงกระดูกและฟันนะคะ เพราะมีแคลเซียมสูงกว่าปลานะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กเป็นสองเท่าอะค่ะไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาใหญ่นะคะเพื่อนๆนะคะ
ถึงสองเท่าเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาใหญ่นะคะ ข้อที่สองก็คือบำรุงสายตานะคะบำรุงสายตาในการมองเห็น เพราะเขาจะมีวิตามินเอสูงมากนะคะเขาจะมีวิตามินเอสูงมากๆนะคะเพื่อนๆนะคะเขาจะมีวิตามินเอสูงมากๆค่ะ ช่วยลดน้ำหนักถ้าใครอยากจะลดน้ำหนักก็ต้องให้ทานมะเดื่อ ไม่ว่าจะเป็นผลสุกหรือผลดิบนะคะให้ทานเพราะว่าเขาจะ อยู่ท้องได้นานนะคะจะมีไฟเบอร์สูงนะคะมีกากใยสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ พลังงาน เป็นการมองเห็นแล้วก็อาหารช่วยลดน้ำหนักนะคะพลังงานจะสูงแต่ว่า แคลอรี่จะต่ำมากๆเลยนะคะปราศจากคอเลสเตอรอลไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ ทานแล้วอยู่ท้องนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะสิ่งสำคัญก็คือ ช่วยลดเบาหวานนะคะ ใครที่เป็นโรคเบาหวานแนะนำให้ทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้จะยังไม่บอกว่าเป็นเมนูอะไรนะคะสุกก็จะทานอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะคุณพี่
ค่ะ
ดิบก็จะทานอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ อย่าลืมนะบำรุงสายตาด้วยนะคะ
นะคะ สำคัญมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้อย่าลืมนะคะ อ่าอย่าลืมทานนะคะเพื่อนๆนะคะดกมากๆเลยนะคะ นะคะดีต่อใจมากๆนะคะ วันนี้เรามาได้ ถ่ายทำมะเดื่อ ซึ่งอยู่ตะวันออกซีกโลก ตะวันออกกลางด้วยซ้ำนะคะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมทานนะคะสิ่งที่มีประโยชน์
ตามบ้านเราก็หายากนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยมีเลย
มีประโยชน์มากๆเลยอย่าลืมทานนะคะ คนเราก็คือพวกเราต้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ต้องรักษาสุขภาพเพื่อที่จะ รักษาสุขภาพร่างกายของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาชมป่านะคะ ป่านะคะ ป่า อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรนะคะ เอ่ออันนี้จะเป็นพยูงนะคะ หลังบ้านหลังมาจากนี้ก็จะเป็นพยูงนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นป่านะคะ ป่าข้างหลังของต้นมะเดื่อนะคะ ก็จะอยู่ข้างๆริมริมทาง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ต้นพยูงนะคะ เป็นเป็นป่าละเมาะข้างหลังนะคะ ป่าตรงนี้เลยเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อนๆชาวบ้านก็จะมาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดมีทุกอย่างนะคะ จะเป็นเห็ดละโงกขาว เห็ดละโงกเหลืองนะคะ มีเห็ดตะไคร้ก็มีนะคะ เข้าไปข้างในก็มีจะเป็นการเป็นป่าเห็ดนะคะ เป็นป่าละเมาะของชุมชนตรงนี้นะคะ เป็นป่านะคะร่มรื่นมากๆนะคะ ในฤดูฝนนะคะ ฝนจะตก ถ้าเรามีป่าไม้เยอะๆ ฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ฝนจะตกต้องตามฤดูกาลนะคะ อันนี้จะมาพามาดูต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ โอบกอดกี่คนถึงจะหมดนะคะ ค่ะ ขออนุญาตชุมชนนะคะ ถ่ายตรงนี้ นะคะ จะเป็น ต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ต้นไม้ใหญ่มากๆเลยค่ะ ว้าว ต้นอะไรเอ่ยค่ะ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ป่า ร่มรื่นมากๆนะคะ ถ้าเรามีป่าไม้ฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลนะคะ เพื่อนๆ ยังไงก็ฝากขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยช่วยกันปลูกป่าคนละต้นสองต้นนะคะ เพื่อที่จะฝนจะได้ตกต้องตามฤดูกาล <coughs> เราจะได้อยู่ธรรมชาติไปนานๆ ต่อไปเราก็สามารถจะได้เก็บเห็ดด้วยนะคะ เห็ดมีทุกสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดละโงก เห็ดตะไคร้ เห็ดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีเห็ดทุกสายพันธุ์เลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะพา ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้จะเป็นต้นมะเดื่อนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ต้นมะเดื่อ ก็จะมีสรีระที่สวยงามมากนะคะ ข้างบนก็มีนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่มีแค่นี้ ข้างบนก็มีอะค่ะ ข้างบนก็มีนะคะ นู่นบนสุดเลยอะค่ะ ดกมากๆเลยนะคะ ดีต่อใจนะคะ อย่าลืมทานมะเดื่อนะคะ มะเดื่อมีประโยชน์มากนะคะ มีประโยชน์เบาหวาน นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมทาน ใครที่มีก็ดูแลนะคะบำรุงรักษาเขาให้ โตแล้วก็ปลูกไว้นะคะ แต่ละบ้านก็ขอฝากไว้ด้วยว่าให้ปลูกเอาไว้ทานนะคะ เพราะเขาจะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แคลเซียมสูงมากๆ สูงกว่าปลาสองเท่านะคะ แล้วลด น้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ ลดคอเลสเตอรอลได้นะคะ แต่ไม่ค่อยจะเห็นเยอะสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามะเดื่อนี้ เอ่อ ไม่ค่อยมีเยอะเหมือนกับพันไม้อื่นๆนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ค่อยเจอ แต่บีมาเจอตรงนี้บีดีใจมากๆเลยอะค่ะ ดีใจมากที่มาเจอมะเดื่อตรงนี้นะคะ เพราะเขาจะงามมากๆเลยอะค่ะ ดีต่อใจนะคะ อนุรักษ์เอาไว้นะคะ ดูแลเขาไว้ให้ดีนะคะ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ ต้นไม้เราได้ต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นที่สวยงามนะคะ เราก็ขอขอบคุณธรรมชาติ ขอขอบคุณ ต้นมะเดื่อด้วยนะคะ ค่ะ ขออนุญาตชุมชนนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ